ติดตามคดีของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นกันบ้างนะคะวันนี้มีความคืบหน้าในสองประเด็นหลักๆค่ะก็คือการดำเนินคดีกับพระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายในคดีฟอกเงินนะคะซึ่งวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาขีดเส้นบอกว่าให้รองอัยการสั่งฟ้องคดีพระธัมมชโยก่อนภายในสามสิบวันถ้าหากเจอตัวที่ไหนจับกุมได้ทันทีส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือความคืบหน้าการเอาผิดวินัยร้ายแรงของสองข้าราชการที่สังกัดใน ดี เอส ไอ นะคะกรณีที่ไปรับเงินค่าในหน้าจากการขายที่ดินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นค่ะก็สั่งให้สอบให้เสร็จก่อนภายในสามสิบวันเช่นกันนะคะเราไปดูกันที่ประเด็นแรกค่ะความคืบหน้าเรื่องการดำเนินคดีกับพระธัมมชโยนะคะพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็พูดถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้บอกว่าคงต้องรออัยการก่อนเพราะว่าคดีนี้แม้ว่าจะมีหมายจับของ ดี เอส ไอ แล้วแต่ไปเชื่อมโยงกับอัยการคือถ้าอัยการไม่ฟ้องหรือฟ้องไม่เรียบร้อยจะเอาตัวมาก็ลำบากส่วนทางอัยการจะใช้เวลานานแค่ไหนตรงนี้ตอบไม่ได้ค่ะคงจะไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่ถ้าหากอัยการส่งฟ้องทันในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ทางเจ้าหน้าที่จะไม่เข้าไปจับกุมตัวพระธัมมชโยมาดำเนินคดีแล้วก็ที่มีข่าวลือว่าพระธัมมชโยไม่ได้อยู่ที่วัดพระธรรมกายแล้วพลเอกไพบูลย์ยืนยันนะคะว่ายังมั่นใจว่าพระธัมมชโยยังอยู่ที่วัดพระธรรมกายแน่นอนค่ะ
ค่ะ
อัยการสั่งฟ้องเมื่อไหร่นั่นแหละเป็นเวลาที่พนักงานสอบสวนไม่มีเหตุผลที่จะตอบประชาชนแล้วคุณต้องไปเอามา
เข้าไปจับกุมตัว
มันไม่มีเหตุผลอะไรที่พนักงานสอบสวนจะไม่ดำเนินการตามนั้นแล้ว มันจบแล้วตอบสังคมไม่ได้แล้ว
ไม่คือ
ถ้าพนักงานอัยการสั่งฟ้องพนักงานสอบสวนต้องไปตัวมา ก็มีอยู่เรื่องเดียวที่พนักงานสอบสวนจะต้องทำให้มันเด็ดขาดไปเออตามข้อมูลใช่ที่ผมได้รับนะแต่มันอาจจะผิดก็ได้เราก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไปนอนอยู่ตรงนั้นแต่ตามข้อมูลก็ใช่ตามนั้นนะว่า ก็ควรจะอยู่
ขณะที่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำนักงานอัยการสูงสุดโดยเรือโทสมนึกเสียงก้องโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและนายชาติพงษ์จีรพันธ์รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษก็จะร่วมกันแถลงข่าวเกี่ยวกับการทุจริตในสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นที่ห้องประชุม สามศูนย์สาม
ค่ะ
ชั้น สาม สำนักงานอัยการสูงสุดที่อาคารราชบุรีดิเรกดิเรกฤทธิ์นะคะศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเวลา สิบโมงเช้าค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องของการสอบสวนเอาผิดทางวินัยข้าราชการ ดี เอส ไอ สองรายที่ไปมีชื่อไปเกี่ยวข้องกับการรับเงิน สี่สิบ ล้านบาทในคดีฟอกเงินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเนี่ยนะคะล่าสุดคุณผู้ชมอธิบดี ดี เอส ไอ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองก็บอกว่าความคืบหน้าสอบสวนเนี่ยไปได้มากแล้วคาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนครบกำหนด สามสิบ วันเพราะว่าตอนนี้ถ้าไปดูพยานหลักฐานนี่ถือว่าค่อนข้างชัดเจนส่วนกรณีที่พลเอกไพบูลย์กำชับเรื่องของการขยายผลการสอบสวนไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าคนสั่งการนะคะยืนยันว่าการสอบสวนก็เป็นไปตามพยานหลักฐานเดินหน้าไปจนถึงสุดทางหากพบว่าหลักฐานไปเกี่ยวพันกับใคร ก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะคะ
ค่ะคงต้องรอติดตามนะคะว่าในท้ายที่สุดแล้วอัยการจะมีคำสั่งฟ้องหรือเปล่าและถ้าฟ้องแล้วเนี่ยจะนำตัวพระธัมมชโยมาดำเนินคดีได้จริงๆหรือเปล่าค่ะ